สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มามีก็นำเรื่องที่ดีมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าปัญหาเอลนีโญเนี่ยเป็นปัญหาที่ชาวนาเราเจอเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายมากเลยนะ เฉพาะผลผลิต และวันนี้นักวิเคราะห์นะคะ เขาก็มาวิเคราะห์กันในเรื่องของตรงนี้ด้วย มามีขออนุญาตนำเสนอนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย มามีต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะ ได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคนแล้วก็ชื่นใจนะคะ บาง บางคอมเมนต์ก็ชวนให้ขบคิดนะ โดยเฉพาะเราควรจะเก็บตุนหรือว่ากักตุนผลผลิตให้ดีนะคะนะ อย่าขายจนหมดแบบนี้นะคะ ก็นะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสำหรับวันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ อ่า ข้าวนะคะ ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรส่งออกหลักของประเทศนะคะ ที่ครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกมากที่สุด สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของพื้นที่เกษตรทั้งหมดในประเทศไทยเรานะคะ และครอบคลุมครัวเรือนถึง ห้าจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนค่ะ ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นอันดับต้นๆในการให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการประกันราคาข้าว อ่า รับจำนำข้าว การสนับสนุนเงินช่วยเหลือต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว และโครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว และค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวนะ อ่า ซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยมามีก็คุ้นนะคะ ชาวนาเราก็เชื่อว่าหลายๆคนคุ้นเนาะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ นะ อ่าต่อมานะคะ ในปีนี้ค่ะทุกคนค่ะ น่าเสียดายนะคะ คือปีหน้าเนี่ย โครงการเนี่ย ปี หกหกหกเจ็ด นี้นะคะ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเนี่ย อย่างประกันรายได้ข้าว ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากครม.นะคะ คณะรัฐมนตรีนะทุกคนค่ะ นะ เพราะว่าณตอนนี้เลย ประเทศไทยเราน่ะ ยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลใหม่เลยนะคะ อ่า เพราะการอนุมัติต่างๆเนี่ยต้องรอรัฐบาลใหม่ และกระทรวงพาณิชย์เสนอโครงการ อ่า ดังนั้นทุกคนค่ะ ชาวนาเราเนี่ยคงต้องเร่งพัฒนาปรับปรุงพื้นที่เพาะปลูกค่ะ นอกจากจะไม่มีโครงการสนับสนุนแล้วอะเนาะ เออ ปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหลังจากนี้คือเอลนีโญค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งจะเกิดผลกระทบอย่างมากกับชาวนาเราโดยตรงเลยนะ คือแห้งแล้งอ่ะ แล้งจัดทุกคนหา ไม่รู้จะหาน้ำหาท่าที่ไหนเนาะ แถมการช่วยเหลือยังไงต้องรอรัฐบาลอีก อ่า โดยคาดการณ์ค่ะทุกคนค่ะว่าสต็อกข้าวโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นี้นะ ปริมาณนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดยี่สิบแปด ล้านตันข้าวสารนะ อ่า และปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก จุดหกสิบแปด ล้านตันข้าวสารนะคะ ซึ่งลดลงนะคะนะ แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อื ม ในขณะที่ผลผลิตข้าวโลกนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เนี่ย มีปริมาณอยู่ที่ ห้าร้อยแปดจุดสี่เอ็ด ล้านตันข้าวสาร และปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เนี่ย ปริมาณนะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยยี่สิบจุดห้าสอง ล้านตันข้าวสาร เออ นะคะ ซึ่งทุกคนค่ะ ประเทศผู้ผลิตข้าว หก อันดับแรกของโลกนะคะ เรามาดูนะนะ ว่ามีประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนาะ อันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ เป็นประเทศจีนนะคะ แต่ทุกคนค่ะ หลังมาหลังๆมาเนี่ย พักหลังๆนะคะ จีนเขาจำกัดการส่งออกข้าวแล้วนะ เพื่อบริโภคภายในประเทศ และเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารนี่ประเทศจีนเขาเก่งอีกแล้วนะคะนะ อ่า ต่อมาอันดับสองค่ะ ประเทศอินเดียค่ะ ผลิตข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านตันข้าวสารนะคะ และปี หกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ผลผลิตได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านตันข้าวสารนะคะ เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ ล่าสุดนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ อย่างที่มามีทำค่ะ อ่า อย่างที่มามีได้รายงานมาเนาะ อ่า หลังวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ย ประเทศอินเดียเขาห้ามส่งออกข้าวแล้วนะ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าข้าวจะเพียงพอในการบริโภคนะคะ เนี่ยนะเนาะ เออ เหมือนอย่างประเทศจีนแหละ เขาก็จำกัดไว้นะคะ นะ ในเรื่องของการปรับดุลการค้านะ ราคาข้าวควบคุมราคาข้าวภายในประเทศของเขาเนาะ ที่มามีได้ทำคลิปไปเมื่อวานนี้ก็มีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะนะ อ่า อ่า ประเทศที่สามนะคะ ก็คือบังกลาเทศค่ะทุกคนค่ะ อันดับสามนะคะนะ ต่อมาค่ะ อันดับสี่นะคะ ประเทศอินโดนีเซีย อ่า นะคะนะ อ่า ต่อมาค่ะนะคะ อันดับห้าค่ะ ประเทศเวียดนามนะคะทุกคนค่ะนะ และอันดับหกนะคะ ก็คือประเทศไทยของเรานะคะ โดยคาดการณ์ว่าไทยเนี่ยจะมีผลผลิตข้าวในปี หกห้าทับหกหก นะคะ ปริมาณ ยี่สิบจุด อ่า ล้านตันนะคะ ข้าวสารนะคะ ต่อมาค่ะ ผลผลิตปี หกหกทับหกสิบเจ็ด นี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าสิบ ล้านตันข้าวสารนะคะ เพิ่มมา หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของประเทศไทยเรานะคะ อยู่อันดับที่หกนะคะทุกคนคะ ต่อจากเวียดนาม อ่า นะ ทั้งนี้นะทุกคนคะ นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นะคะ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะ เปิดเผยว่าการส่งออกข้าวครึ่งปีหลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สถานการณ์ยังไม่แน่นอนค่ะ อ่า หลังจากที่ประเทศอินเดียนะคะ รัฐบาลอินเดียสั่งยุติการส่งออกข้าวขาวอ่ะแต่นะทุกคนคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ต้องยอมรับว่าการผลิตข้าวนะ เผชิญความท้าทายจากปัญหาเอลนีโญ อ่าเพราะน้ำเขื่อนลดลงนะจะทำให้ผลผลิตเสียหายค่ะโดยข้าวนาปีเนี่ยอาศัยน้ำธรรมชาติเป็นหลักเลยนะคะและจะเสี่ยงเจอภาวะฝนแล้งค่ะเออส่วนข้าวในพื้นที่ชลประทานเนี่ยทุกคนขาดแคลนน้ำนะคะซึ่งทำให้ผลผลิตข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง เออรวมทั้งดีมานด์เนี่ยในประเทศของเราเนี่ยมันลดลงแหมทุกคนค่ะเห็นแบบนี้นะเอาตรงๆนะอย่าว่าแต่เอกชนเลยนะคะที่หวั่นผลผลิตจะน้อยลงเนาะเออ เอาชาวนาเรานี่แหละค่ะนะจากใจคนนี้เลยหมามี Oscar นี้นะคะก็หวั่นเหมือนกันค่ะเพราะว่าต้นทุนการผลิตสูงเสมอสูงมากนะคะแล้วเอ่อนะค่าปุ๋ยเนี่ยค่าน้ำมันทุกคนค่ะพอมันแล้งเนี่ยต้องหาน้ำอ่ะต้องสูบต้องปั่นน้ำขึ้นมาจากใต้บาดาลอ่ะ อืมมามีทำนาปีเป็นหลักแน่นอนถ้าฝนไม่ส่งเนี่ยสุดๆเลยนะคะนะแล้งอ่ะข้าวยืนต้นตายน่ะรอดูเลยค่ะตุลานะพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะเนาะเออนะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะหมามีได้นำเสนอข้อมูลจบลงไปแล้วทุกรายการค่ะนะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจค่ะขอบพระคุณสูงค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้บ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ